สาเหตุของแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว หมายถึงการสั่นสะเทือนของพื้นดิน ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเคลื่อนที่อย่างฉับพลันของเปลือกโลกค่ะ เนื่องจากพลังงานความร้อนภายในโลกทำให้เกิดแรงเครียด แรงเครียดที่สะสมอยู่ในโลกทำให้เกิดการแตกหักของหิน เมื่อหินแตกออกเป็นแนว จะเกิดเป็นรอยเลื่อน และการเคลื่อนที่อย่างฉับพลันของรอยเลื่อนนี้ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดแผ่นดินไหวค่ะ เราจะทำอย่างไรเมื่อเกิดแผ่นดินไหว วิธีปฏิบัติตนและป้องกันตนเอง หนึ่ง อย่าตื่นตกใจ พยายามควบคุมสติอยู่อย่างสงบ สอง ถ้าอยู่ในบ้าน ให้ยืนหรือหมอบอยู่ในส่วนของบ้านที่มีโครงสร้างแข็งแรง สาม หากอยู่ในอาคารสูง ควรตั้งสติให้มั่น และรีบออกจากอาคารโดยเร็ว หนีให้ห่างจากสิ่งที่จะล้มทับได้ สี่ ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้ง ให้อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า และสิ่งห้อยแขวนต่างๆ ห้า อย่าใช้เทียน ไม้ขีดไฟ หรือสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นเปลวหรือประกายไฟ เพราะอาจมีแก๊สรั่วบริเวณนั้น หก ถ้าท่านกำลังขับรถ ให้หยุดรถและอยู่ภายในรถ จนกระทั่งการสั่นสะเทือนจะหยุด เจ็ด ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดขณะเกิดแผ่นดินไหว แต่หากอยู่ชายหาด ให้อยู่ห่างจากชายฝั่ง เพราะอาจเกิดคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาฝั่งได้ค่ะ หลังเกิดเหตุแล้วทำอย่างไรดี หลังเกิดแผ่นดินไหว หนึ่ง ควรตรวจตัวเองและคนข้างเคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ให้ทำการปฐมพยาบาลขั้นต้นก่อน สอง ควรรีบออกจากอาคารที่เสียหายทันที เพราะหากเกิดแผ่นดินไหวตามมา อาคารอาจพังทลายได้ สาม ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอ เพราะอาจมีเศษแก้วหรือวัสดุแหลมคมอื่นๆ และสิ่งหักพัง สี่ ตรวจสายไฟ ท่อน้ำ ท่อแก๊ส ถ้าแก๊สรั่วให้ปิดวาล์วถังแก๊ส ยกสะพานไฟ อย่าจุดไม้ขีดหรือก่อไฟจนกว่าจะแน่ใจว่าไม่มีแก๊สรั่ว ห้า ตรวจสอบว่าแก๊สรั่วด้วยการดมกลิ่นเท่านั้น ถ้าได้กลิ่นให้เปิดประตูหน้าต่างทุกบาน หก ให้ออกจากบริเวณที่สายไฟขาดหรือวัสดุสายไฟพาดถึง เจ็ด เปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉินอย่าใช้โทรศัพท์ นอกจากจำเป็นจริงๆ แปด สำรวจดูความเสียหายของท่อส้วมและท่อน้ำทิ้งก่อนใช้ เก้า อย่าเป็นไทยมุง หรือเข้าไปในเขตที่มีความเสียหายสูงหรืออาคารพัง สิบ อย่าแพร่ข่าวลือค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เรานำมาแชร์กันนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ สนุก ดอท คอม วันนี้ไปแล้วนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ